เคยสงสัยไหมว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไร อุกกาบาตน้ำท่วมโลก ผมว่ามีอีกเหตุผลที่น่าสนใจกว่านั้นเยอะ เรื่องมันเริ่มจากผมบังเอิญไปเจอรายงานลับฉบับหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ รายงานบอกว่าจริง ๆ แล้วไดโนเสาร์หลายตัวซุ่มซ่ามสุดๆ ลองนึกภาพ ที เร็กซ์ ตัวใหญ่เดินเตะก้อนหินล้มหน้าทิ่ม หรือสเตโกซอรัสเดินชนต้นไม้จนหนามแหลมหลุดกระจาย เพื่อนผมที่เป็นนักบรรพชีวินวิทยายังเคยบอกว่า พวกมันเนี่ยนะ เดินชนกันเองบ่อยจะตาย มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมได้ยินมาว่าไดโนเสาร์คอยาวตัวหนึ่งพยายามกินใบไม้บนต้นไม้สูง แต่ดันคอยาวเกินไป พันกับกิ่งไม้ซะงั้น สุดท้ายต้องให้เพื่อนไดโนเสาร์มาช่วยแกะออก ตลกกว่านั้นคือ มีรายงานว่าไดโนเสาร์บางตัว พยายามจะพรางตัว แต่ดันเลือกสีผิดซะงั้น คิดดูว่าไดโนเสาร์สีชมพูพยายามซ่อนตัวในป่าสีเขียว มันจะรอดไหมเนี่ย สรุปคือนอกจากภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้ว ความซุ่มซ่ามของพวกมันเอง ก็อาจเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ก็เป็นได้ ใครจะรู้